วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันกฤตรดาพุทธิโชติฮิรันและคุณสกันแก้วประจันค่ะ
สวัสดีครับน้องกิฟต์ครับผม
สวัสดีค่ะพี่บอลคะวันนี้มาพบกันในวันหยุดราชการ
ใช่แล้วสิบ
นะคะ
พฤษภาคมนะครับวันนี้ตรงกับวันพืชมงคลครับแน่นอนหลายคนได้ติดตามการถ่ายทอดสดด้วยนะครับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับหลายคนที่ได้ติดตามก็รอชมแหละน้องกิฟว่าพระโค จะเสี่ยงทายอะไรคำทำนายเป็นอย่างไรเรื่องน้ำจะเป็นอย่างไรเรื่องผลละมงการเพาะปลูกจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นวันที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ
อืม ครับ
โดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระพลาพิธีมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยในงานนี้นะคะก็ยังมีคุณประยูรอินสกุลซึ่งเป็นปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะทำหน้าที่เป็นพญาแรกนาส่วนพระโคแรกนาคือพระโคพอและพระโคเพียงค่ะ
ครับ นี่นะฮะสำหรับผลการเสี่ยงทายนะครับแน่นอนหลายคนที่รออยู่นะครับผลเสี่ยงทายพระนุ่งของพระยาแรกนาที่ไปประกอบพิธีปีนี้พระยาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิฐานครับหยิบผ้านุ่งห้าคืบนี่นะฮะพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีนะครับข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ครับส่วนการพยากรณ์เสี่ยงทายพระโคนะครับปีนี้เนี่ยพระโคกินเลี้ยงนะครับโดยพระโคเนี่ยได้เลือกกินน้ำเลือกกินหญ้าพยากรณ์ว่ายังไงครับ
น้ำท่าจะบริบูรณ์สมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะสมบูรณ์ดีนะคะกินเหล้าก็มีการพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกยิ่งขึ้น
อืม อืม
การค้าขายกับต่างประเทศดียิ่งขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
นี่
ซึ่งนอกจากนี้นะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ยังได้มีการแจกจ่าย
ครับ
เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานนะคะให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อที่จะรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพเกษตรกรด้วย
อืม ครับ
อีกทั้งยังมีการคัดเลือกเกษตรกรนะคะสถาบันเกษตรกรและสหกรณ์ดีเด่นเพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลต่างๆอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับเกษตรกรไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะครับวันนี้วันสำคัญนะฮะงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นพระราชเอ่อเป็นพระราชพิธีนะคะที่เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยเพราะนอกจากจะเป็นวันพืชมงคลแล้ว
ครับ ครับ อืม
วันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันเกษตรกรด้วย
ใช่นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่หลายๆคนก็ได้มีการร่วมชมการถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็เห็นเรื่องราวของประเพณีต่างๆเรื่องราวของสิ่งดีงามที่ถ่ายทอดมาตั้งอดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับนี่นะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นความงดงามนะของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญกันนะครับ
นะคะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ